โอเคฮะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมไตไต Channel นะฮะกับเกม fifaonline สาม นะ วันนี้เราก็อยู่กับทีมหนีตกชั้นนะอย่าง Sunderland กันนะ ประตูก็เป็นอ่ามาโนเน่นะ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะอ่านบางตัวนี่ไม่รู้จักนะ แมทธิวมาแบ็คขวาเซนเตอร์แบ็คสองตัวเป็นคาบอลเบลเบลหรือเปล่าไม่รู้นะและจอห์นโอเชนะ ก็แบ็คซ้ายเป็น วานแอนโฮลหรือเปล่า ก็กลางรับเป็นเอ็มบียานะ อ่าปีกขวาเป็นคาชรีหรือเปล่านะ อ่านไม่ออกเหมือนกัน กลางสองตัวนะเป็นลอตเวลกับแคทเทโมนะแล้วก็ ปีกซ้ายเป็นลาสันหน้าเป้าตัวเดียวเป็นเจเมนโฟฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าครับ โอเคฮะก็มาดูทีมเขานะที่เราต้องเจอนะ โอ้โห คอมพานีนี่สุดยอดเลยนะ confirm นะเหนียวดี โอเคฮะเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่านะครับ โอเคฮะเรามาดูครึ่งแรกกันนะ ถ้าผมพูดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะเป็นอ่าร้อนในนะที่ริ้น ลิ้นเออ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคแทงมาแล้วยังไงยังไงโอ้โหไม่ได้ว่าโดนเกี่ยวล้มโอเคจานเยี่ยมเลย ลองยิงดีไหมเออลองยิงดีป่าวะ เท้าซ้ายมีใครบอกวะเท้าซ้าย นี่มี รู้สึกจะมี โอ้โหมีตัวเดียวนะเท้าซ้ายเท้าซ้ายมีตัวเดียวลองลองโอ้โหไม่ได้วะนี่ไง นี่ไง โอ้โหไม่ทันว่ะช้ากูชิบหาย แหลกด้วยฝนตกโอ้โห โอเคฮะโยนมาทางฝั่งนี้วนอยู่วนอยู่ในปั่นได้ลูกนี้โอ้โหเกือบเข้า โหแล้วโบราซี่เขาวิ่งมาแล้วโอ้โหใช้ความเร็วโหยังผ่านมาได้โบราซี่โบราซี่ เฮ้ยเข้ามาข้างในโอ้โหสวยครับ เขาทำสวยมากลูกนี้แต่กองหลังกูโง่ชิบหายทำเหี้ยอะไรกันน่ะ โอเคฮะหลุดมาเหมือนกันลูกนี้ยิงเลยแล้วกันมีตัวประกบอยู่โอ้โห ติดว่ะ เอาจ้าอย่างนี้ เขาเปิดมายังไงโอ้โหข้างในโล่งๆเลยยิงโหเซฟได้เอา เอ้ยโอ้ มึงเล่นอะไรกันวะ โหตกชั้นไปดีแล้ว เออเนี่ยตรงกลางโล่งๆเนี่ยมึงยิงให้เข้านะมึง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย โอเค โอเคโยเฮ้ยทำอะไร ไอ้บ้า ได้อยู่ได้อยู่ยังไงตรงนี้โล่งๆมาแล้วมาแล้วข้างในมีเฮ้ยโอ้โห โอ้โหจะบ้าตาย มาแล้วมาแล้วบนโล่งๆเอาให้จ่ายตัวบนเอ้ยยังได้อยู่เดอะโฟข้างล่างข้างล่างโล่งๆข้างล่าง ยิงเฮ้ยโอ้โห ไอ้บ้า เอาเอาเอา นี่ไงโยนไปดิโยนไปดิเดอะโฟ โอ้โหแรกว่ะ โอ้โหแรกว่ะยังเซฟได้โอ้ เอาไอ้เหี้ยมันแหลกอะไรวะโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยแม่ง หัวร้อนนะจริงบอกเลยเหี้ยมันมันแหลกอะไรวะ ฝนตกแม่งก็แหลกโอ้โหดูปิงกูดิ ชิบหาย โอ้โหเนี่ยไม่ไม่อะไรไม่ได้เลยเอาได้แล้วเว้ย เอา เอาโอ้ โห ไม่เล่นแม่งแล้ว ไอ้โคตรแหลกเลยเอ้าอูยังไม่ได้กดส่งเลยส่งกันทำไม โอเคฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับไม่ไหวจริงโอ้โหโคตรหัวร้อนอ่ะบ๊ายบาย